โอ้โหวันนี้แสงดีมากเลยนะครับโอ้โหบุรีรัมย์ร้อนมาก ร้อนสุดๆนะตอนนี้ผมมานั่งอยู่ใต้ร่มไม้นะ ยังแทบไหม้เลยนะยังแทบไหม้นะครับ ตอนนี้ก็คงจะเป็นวันจันทร์ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ย สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีน่าจะเป็นช่วงพักนะของแต่ละคนนะครับสำหรับคนที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นะครับไม่รู้จะทำอะไรมาดูผมก็ไลฟ์สดก่อนก็ได้นะครับช่วงนี้ขยันเป็นพิเศษนะครับไลฟ์สดตลอดนะครับขยันเป็นพิเศษไลฟ์สดตลอด สำหรับท่านที่ สำหรับท่านที่ดูอยู่กินข้าวอยู่ก็ดูผมคุยเพลินๆนะครับ ช่วงระหว่างพักเที่ยงนะ บางท่านทำงานพักเที่ยงกินข้าวเสร็จแล้วน่าจะกินข้าวเสร็จกันแล้วมั้งตอนนี้นะ สิบสองจุดสองสอง นะครับหลังจากที่กินข้าวเสร็จระหว่างรอเข้างานช่วงบ่ายโมงนะครับทำยังไง ผมว่ากำลังนั่งเล่นมือถือกันแน่เลยนะครับแล้วกำลังเล่นเล่นมือถือแล้วมีอะไรเกิดขึ้น ไลฟ์สดผมมันคงเด้งขึ้นไปนะเออคงเด้งขึ้นไปตึงไงตึงพอเด้งขึ้นไปก็มานั่งดูผมโม้ก่อนนะครับ นะครับอ้าวสวัสดีครับ Camping Talk กับพลพัฒน์ยามเที่ยงนะครับวันจันทร์วันยามเที่ยงวันจันทร์จะเป็นวันที่ยุ่งมากนะครับสำหรับคนที่ทำงานนะของผมก็ยุ่งนะช่วงเช้ายุ่งมากๆเลยพอดีตอนนี้พักเที่ยงนะครับพักเที่ยงก็เลยมาไลฟ์สดกันสักนิดหนึ่งสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับที่เพิ่งเข้ามาบางทีไปดูอ่า อะไรนะไปดูไลฟ์สด พอดีเห็นมันเด้งขึ้นมานะก็ไปกดไลค์เพจผมได้นะ Camping Talk กับพลพัฒน์นะครับไปกดไลค์ได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่แบบว่ายังไม่ได้กดแจ้งเตือนนะครับเวลาผมไลฟ์ให้ไปกดกระดิ่งไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะกระดิ่งใน YouTube ไอ้ใน Facebook อ่ะนะ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับว่าเฮ้ยผมไลฟ์แล้วนะไลฟ์แล้วเบื่อบางทีเหงาเหงาเบื่อเบื่อไม่ได้ทำอะไรก็ดูผมได้นะครับ แล้วก็ใน YouTube นะผมจะมีchannel ส่วนตัวของผมนะครับ เข้าไป youtube dot com แล้วก็ slash base b a s s แล้วก็ base camp นะครับ base camp นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามคลิปวิดีโอของผม ได้นะครับ ว่าผมมีทำอะไรบ้าง มากมายหลากหลายนะส่วนใหญ่จะมาเล่านะมาเล่าให้ฟังมากกว่านะครับ มาเล่าให้ฟัง แบบเหมือนกับเพื่อน พูดคุยกันเหมือนเพื่อนกันอย่างนี้มากกว่านะ ไม่มีพิธีรีตองนะครับไม่มีหลักการอะไรมากมายนะเอาแบบดิบๆเถื่อนๆบ้านๆอย่างนี้นี่แหละครับนะง่ายดีผมว่าเหมือนเราแบบว่าเหมือนผมสื่อสารให้ ทุกคนฟังนะ พูดคุยกันทั่วไปเอาแบบง่ายๆนะภาษาบ้านๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมา สวัสดีก่อนว่ามีใครบ้างนะครับ พี่ธวัชชัยนะครับ ส่งสติ๊กเกอร์รูปโบกมือเข้ามานะโอเคเยี่ยมครับสวัสดีครับ แล้วก็จะมีพี่อีกคนหนึ่งชื่ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ผมอ่านไม่ออกนะที่แต่ว่าลงท้ายด้วยคำว่าบุญนะบุญนะครับยังไงถ้าอ่านชื่อไม่ออกต้องขอประทานอภัยด้วยยกนิ้วเข้ามาให้ สวัสดีครับพี่นะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย วาสุพงษ์อะไรเนี่ยนะยกนิ้วให้สวัสดีครับ แล้วก็มีใครอีกท่านหนึ่ง โลกใบนี้ นี้เปรียบเสมือนโรงละครใหญ่สวัสดีครับผมนะฮะโอเคครับ แล้วก็หนูอ บี เค เค อะไรเนี่ยสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ คุณเอนะแอหรือเปล่าแอคนท่าบัวยกนิ้วให้สวัสดีครับ อ๋อนี่ไงสวัสดีท่านคิงนะชีวิตคือการเดินทาง และสวัสดี อะไร ไลคุงไลคุงอะไรสวัสดีครับสวัสดีคุณกฤษณะชัยชำนิสวัสดีครับคุณกฤษณะรู้สึกว่าคุณกฤษณะก็ใช้เต็นท์แบบ ยู เอส ปั๊บเต็นท์อยู่ใช่ไหมอ่านี่แหละเป็นคนอ่าเขาเรียกว่านะ เป็นคนที่ชี้เป้านะครับชี้เป้าให้ผมนะครับเมื่อประมาณปีที่แล้วเลยนะโอ้โหแนะนำผมมานะครับยังไงขอบพระคุณมากเลยสุดท้ายตอนนี้ผมได้มาครอบครองแล้วต้องขอบคุณพี่มากเลยนะนะครับที่เขาเรียกว่านะนอกจากจะชี้เป้าแล้วยังจะชวนป้ายยาผมด้วย <laughs> เต็นท์พี่เอาไปแก้ทรงสวยครับสวยสวยนะครับ คุณแอ้บอกว่าผมทำงานอะไรผมก็เป็นพนักงานประจำทั่วไปนี่แหละครับพอมีเวลาว่างนะครับก็มาพูดคุยกันได้แล้วก็มีคุณตั้มสวัสดีครับหมวกสวยจังหมวกจีนนะมาจากประเทศจีนนะครับ พอดีมีคนไปเที่ยวจีนซื้อมาฝากนะครับสวัสดีครับคุณต้นสวัสดีครับคุณอ้ำเฉยๆชอบรายการนี้เป็นกันเองมากชอบมากขอบคุณมากขอบคุณรัตนาสวัสดีคุณอะไรเนี่ย วชะอะไรอ่านไม่ออกนะต้องขออภัยด้วยนะครับยกนิ้วยกนิ้วคุณโอรัชดาสวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงสวัสดีครับคุณเฮงสวัสดีครับคุณทีชัยอ๋อนี่ไงพี่ทีชัยโอเคครับสวัสดีครับ ไม่มีอะไรนะ ให้ดูอะไรก่อนสเปรย์ตัวเนี้ยนะ มันมีขายอยู่ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ นะอะไรนะ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ คือจริงๆมันเป็นสเปรย์ที่เขาใช้สำหรับพ่นเพื่อที่จะให้มันกันน้ำนะครับให้มันกันน้ำซึ่งราคามันตอนนั้นผมจำไม่ได้นะว่าผมซื้อเท่าไหร่แต่ผมว่าซื้อไม่แพงนะมันน่าจะประมาณเก้าสิบเก้าบาทอะไรประมาณนี้มันมีช่วงจัดโปรโมชั่นด้วยนะไอ้สเปรย์ขวดเนี้ย ช่วงจัดโปรโมชั่นก็คือว่ากระป๋องหนึ่งเท่าไหร่ กระป๋องหนึ่งอ่าสองกระป๋องซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เออมันคืออะไร มันเป็นจะเป็นสเปรย์นะครับ เราฉีดพ่นลงไปในวัสดุที่เป็นผ้าแล้วมันจะ เปลี่ยนให้วัสดุของผ้าตัวเนี้ยจากที่น้ำมันซึมมันจะกลาย เป็นเหมือนกับใบบัวนะเหมือนกับใบบัว ถามว่าเอาไปใช้กับฝนงานหนักได้หรือไม่ อันนี้ผมยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ยังไม่ได้ลองแต่เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นผมเอาไปลองกับตัวที่เป็นกระดาษ กระดาษนะกระดาษผมเคยเทสแล้ว ฉีดลงไปกระดาษปล่อยให้แห้งเอาน้ำใส่เว้ย มันกลิ้งเป็นใบบัวนะ แต่ว่าพอสักระยะหนึ่งปั๊บน้ำมันจะเริ่มซึมลงไปนะครับ แต่นั่นคือผมเทสแบบฉีดไม่เยอะนะจริงๆมันต้องฉีดทิ้งเอาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมั้งรู้สึกนะครับ เนี่ย มันบอกว่าวิธีการใช้งานก็คือให้พื้นผิวที่เราจะฉีดเนี่ย ให้มันแห้งแล้วก็สะอาดนะครับแห้งแล้วก็สะอาด แล้วก็ ก่อนจะใช้ก็คือให้เราเขย่าขวดนะ shake well สามถึงห้า นาทีนะเขย่าไปเรื่อยๆนะ เขย่าไปเรื่อยๆแล้วก็ฉีดให้ห่างจากตัวกระป๋องนะจากวัสดุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ จากตัวพื้นผิวมันนะครับ แล้วก็เวลาฉีดให้ slow นะ slow แล้วก็ค่อยๆเขาเรียกอะไรนะ ค่อยๆควงนะควงสว่านไปฟืดฟาดฟืดฟาดนะ นะครับ ประมาณฉีดให้ห่างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนก็ตีไปประมาณสักคืบหนึ่งนะจากพื้นผิวเราไปพื้นผิววัสดุนะก็ฉีดสเปรย์ตัวนี้ก็ไปคืบหนึ่ง หลังจากนั้นต้องปล่อยให้พื้นผิวนะครับแห้ง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่ฉีดตัวนี้ลงไปแล้วนะครับ ฉีดลงไปแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปใช้นะอืม อะไรประมาณนี้ แล้วก็พอแห้งเสร็จปั๊บเขาบอกว่าเพื่อที่จะให้มัน กันน้ำได้ดีมากขึ้นเขาบอกให้ฉีดซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้แห้ง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อะไรประมาณนี้แหละนะมันก็เป็นข้อมูลนะมันเป็นข้อมูลนะครับมันเป็นข้อมูล มีขายที่ไหนมีขายที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ ผมเห็นตามบอร์ดซื้อขายทั่วไปขายกระป๋องสองร้อย <laughs> ไม่รู้นะใครขายนะแต่ว่า มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ถ้าจำไม่ผิดนะเก้าสิบเก้าบาทนะน่าจะประมาณนี้น่าจะไม่เกินนี้นะเออบางคนไม่รู้ไงว่ามีขายนะเห็นมีช่วงนี้มันเป็นสเปรย์มันเป็นรูปเต็นท์มันเป็นรูปเต็นท์นะก็เลยแบบเอ้ยโอ้โหสงสัยมันจะกันกันน้ำได้แน่เลยอะไรประมาณนี้ ผมบอกได้เลยว่าอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะ อืมอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะครับ เอาซื้อติดเอาไว้นะครับ ติดเอาไว้เผื่อบางทีมีบางอย่างนะที่จะต้องการฉีดให้มันแบบเคลือบนะเขาเรียกว่าใช้เหมือนกับไม่ใช่หลักนะใช้สำหรับเสริมนะใช้สำหรับเสริมในกรณีที่ไปแล้วบางทีมันอาจจะมีรอยหยดรอยรั่วอะไรประมาณนี้เราก็พกติดเอาไว้ไปซ่อมนะไปซ่อมไปใช้หน้างานไฟชีตเต็นท์อะไรพวกนี้ คือใช้แบบชั่วคราวนะ พอฉีดปั๊บมันกันน้ำเสร็จกลับหลังจากที่กลับมาแล้วเราก็ค่อยเอาเต็นท์ไปซ่อมอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูว่าเวลาฉีดแล้วมันเป็นยังไง โอ้โห <laughs> เห็นไหมมันจะเป็นอ่า มันจะเป็นควันออกขาวๆนะครับเท่าที่เห็นควันออกขาวๆอ่าผมลองอ่าลองดมกลิ่นมาแล้วเมื่อกี้ที่อยากได้กลิ่นกลิ่นไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็นมากนะครับไม่เหม็นมาก ถ้าจะฉีดเต็นท์แนะนำฉีดจากด้านนอกอะเนาะคงไม่มีใครไปฉีดข้างในอะนะ นี่ไงคุณตั้มบอกรู้จักร้านมิสเตอร์ ดี วาย ก็เพราะคุณเบนเนี่ยชอบจริงๆสวัสดีครับ ไม่ร้อนหรือไม่ร้อนตอนนี้นั่งนั่งอยู่ใต้ใต้อ่าเขาเรียกว่าใต้ต้นไม้นะครับไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ถ้าออกจากร่มต้นไม้รับรองไหม้นะครับไหม้ ก็เลยมาสรุปกันว่า อ่าอะไรนะสรุปกันว่า เมื่อวานนี้ที่ผมใช้ตัวปั๊บเต็นท์นะนี่อยู่นี่อยู่นี่ ปั๊บเต็นท์เดี๋ยว ให้ดูกัน นี่ไงปั๊บเต็นท์ สรุปว่ามันรั่ว นะมันรั่วมันรั่วนะครับตอนนี้ตากแดดมันแห้งดีแล้วเดี๋ยวผมจะ ฉีดสเปรย์แล้วเดี๋ยวจะลองดูถ้าคืนนี้มีฝนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมารายงานให้ฟังว่าหลังจากใช้กับผ้าแคนวาสแล้วมันจะเป็นเช่นไรนะครับ อ่าโอเคกลับมาหน้าผมคืน คือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันใช้ดีหรือไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่รับชมนะก็ติดตามผมไปได้เรื่อยๆนะครับผมจะไม่ฟันธงนะว่าดีหรือไม่ดีถ้าดีผมก็จะบอกว่าดี ถ้าห่วยผมก็บอกว่าห่วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครบถ้วนเพราะเนื่องจากว่า ผมไม่ได้เปิดร้าน ดี ไอ วาย นะผมไม่ได้เปิดร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เพราะฉะนั้นผมก็สามารถที่จะกระหน่ำได้นะว่ามันดีหรือมันห่วยนะครับ มีสเปรย์ฉีดรองเท้าผ้าใบฉีดแล้วกันน้ำคุณภาพกันน้ำได้ดีราคาจำไม่ได้แล้วอันนั้นต้องไปเช็คใช่ไอ้ตัวนี้ก็ไปฉีดรองเท้าได้นะครับฉีดกระเป๋าที่เป็นผ้าได้นะครับฉีดอะไรก็ตามที่ท่านคิดว่ามันกลัวจะเปียกท่านก็สามารถที่จะฉีดได้หลังจากที่ฉีดแล้วนะครับมันจะไม่ทิ้งสีไม่มีทิ้งอะไรไว้เลยนะแต่อย่าไปฉีดชุ่มมากนะเห็นเขาว่าถ้าฉีดชุ่มมากสีมันจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องลองดูนะ เออถ้าฉีดได้เอาโอเคเดี๋ยวถ้าฉีดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้ไปฉีดอย่างนี้นะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วสำหรับคนที่ใช้ผ้าแคนวาสทหารนะสำหรับคนที่กำลังคิดจะซื้อมาใช้เนี่ย ตอนนี้ผมกำลังหาข้อมูลนะว่าผมจะไปซื้อแว็กอ่าซื้อแว็กนะครับแว็ก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมเพิ่งโพสต์ไปนะเดี๋ยวดูไลฟ์ผมเดี๋ยวดูผมไลฟ์สดจบปั๊บ ท่านไปอ่านอ่ากระทู้ก่อนหน้านี้นะกระทู้ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะไลฟ์สดผมไปเอาข้อมูลเกี่ยวกับผ้าแคนวาสที่เขาลงแว็กมานะครับซึ่งในสมัยก่อนมันยังไม่มีเทคโนโลยีสำหรับการกันน้ำที่ดีแล้วก็กันลมนะ เขาก็มีแต่เสื้อที่เป็นเสื้อแคนวาสนะครับเขาทำยังไงเขาก็ก่อนเล่าให้ฟังก่อนก่อนหน้านั้นจะเป็นผ้าใบเรือนะผ้าใบเรือ ผ้าใบเรือที่ที่เขาเวลาเดินเรือนะปรากฏว่าในสมัยก่อนเขาจะเอาไขมันปลาไปทานะตามข้อมูลที่ผมอ่านมาเขาจะไปทาผ้าใบเรือนะครับ ทาเสร็จปั๊บทีเนี้ยพอทาผ้าใบเรือเสร็จปุ๊บมันทำให้ประสิทธิภาพในการเดินเรือมันดีขึ้นมันกินลมมากขึ้นเนื่องจากว่าเวลาลมมันผ่านผ้าแล้วมันไปเจอตัวน้ำมันที่มันไปอุดนะไปอุดตามผ้าเนี่ย มันทำให้ลมมันไม่ผ่านไงมันกันลมกันน้ำมันก็เลยทำให้คุณสมบัติว่าพอเป็นอย่างนี้ปั๊บมันก็เลยทำให้เรือเนี่ยมันแล่นได้ดีมากขึ้นนะเพิ่มประสิทธิภาพตัวที่เป็นผ้าใบหลังจากผ้าใบตัวนั้นมันปลดระวางลงแล้วเขาเอาไปตัดทำเป็นเสื้อนะตัดเอาไปทำเป็นเสื้อนะครับเสื้อเสื้อที่สวมใส่นะป้องกันอะไรป้องกันความหนาวนะครับแล้วก็ป้องกันลมนะอันนี้จะเป็นยุคแรกเลยของเสื้อที่เป็นเสื้อแบบกันน้ำนะ หลังจากนั้นปั๊บ ทีเนี้ยพอมันใช้ดีนะในในในพวกชาวประมงปั๊บมันก็ได้รับการพูดกันปากต่อปากว่าเอ้ยมันใช้ดีนะแบบเนี้ยไอ้ผ้าใบเรือ มันก็เลยมีบริษัทหัวใสว่ามันไม่อยากจะต้องรอผ้าใบปลดระวางอะนะครับ ปลดระวางลงมันก็เลยเอาผ้าเนี่ย ไปทำออกมาขายเลยนะไปเคลือบไอตัวที่เป็นไขมันสัตว์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเคลือบออกมาแล้วก็มาตัดเป็นผ้าขายเลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าไอตัวไขมันสัตว์หรือไขมันผ้าเนี่ยเวลามันใช้ไปมันปรากฏว่าอะไรมันปรากฏว่ามันจะเหลืองนะมันจะเหลืองเพราะว่ามันเป็นไขมันสัตว์นะ มันก็เลยมีคนคิดค้นขึ้นมานะครับคิดค้นขึ้นมาเลย ไปสกัดเอาสารแว็กแว็กซ์จากปิโตรเลียมนะแว็กจากปิโตรเลียมเอามาทำอะไร เอามาทาแล้วก็ทำเป็นผ้าแว็กออกมาขายนะครับ ผ้าแว็กออกมาขาย ซึ่งไอตัวเทคโนโลยีผ้าแว็กเนี่ยมันเกิดขึ้นในไอ้นี่ที่ที่ที่ผมอ่านนะไปอ่านข้อมูลนะผมอาจจะรวบรวมไม่ถูกนะ มันเกิดขึ้นในสงครามนะครับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็จะเอาผ้าเนี่ยเป็นผ้าแว็กเนี่ยไปตัดทำเป็นชุดทหารนะชุดทหารก็คือกันน้ำได้ดีกันลมได้ดีนะครับ แล้วก็เลย หลังจากที่หมดสงครามโลกครั้งที่สองปั๊บเขาก็เลยเทคโนโลยีนี้ปล่อยออกมาให้ประชาชนได้ใช้ หลังจากนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่มันเป็นฮิตมากนะฮิตมาก เอาไปทำเสื้อ พวกอะไรมันจะมียี่ห้อหนึ่งที่เขาบอกนะเขาเอาไปทำเสื้อขี่รถมอเตอร์ไซค์เพราะมอเตอร์ไซค์มันเจออะไรเจอลมนะเจอฝนนะพอมันได้เสื้อตัวนี้ปั๊บมันก็เลยเท่ไงในยุคนั้นนะ ก็พัฒนามาเรื่อยๆแต่ยุคนี้ผมว่ามันเขาเรียกว่านะเดี๋ยวก่อนแล้วเขาบอกว่าไอ้ตัวผ้าแคนวาสที่เอาไปทาเป็นแว็กเนี่ยนะ ยังไม่มีวัสดุสังเคราะห์ชนิดไหนนะครับ ที่ทำแล้วจะได้ feel ได้สวยงามเป็นแบบผ้า wax canvas นะ นี่เห็นไหมมันมีเสน่ห์แล้วนะ wax canvas นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าเล่นนะเสื้อ wax canvas ทาแว็กมันจะแข็งๆเป็นทรงมันไม่รู้ดิมันจะมีเสน่ห์ของมันอะนะ เออผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออผมมีผ้า canvas ละไอตัวเต็นท์ทหารตัวเนี้ยนะ มันกันน้ำได้ไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวผมจะต้องหาเรื่องศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวแว็กนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปเอาแว็กมาทาผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นเหมือนพวกกางเกงยีนเวลาเราใช้งานแล้วมันเป็น fade นะ เป็น fade ขึ้นนะเป็นลายเป็นริ้วมันวินเทจมันคลาสสิกนะมันเป็นเทคโนโลยีแบบโบราณนะโบราณนะครับสมัยนี้ถามว่ามีใครจะไปใช้ผ้า canvas ผ้า canvas ทาแว็กวะผมว่ามันไม่มีแล้วโอ้ยุคนี้เทคโนโลยีการทอผ้า canvas มันก็ดีมากแล้วนะ แต่ถ้าใจรักที่จะเล่นวินเทจนะและอยากจะให้มันกันน้ำได้บ้างในระดับหนึ่งนะเราก็ต้องไปเพิ่ม text เพิ่มอะไรเพิ่มริ้วมันเพิ่มดีไซน์เพิ่มอ่าแว็กเข้าไปเพื่อที่จะให้มันมีอะไรมันมีกลิ่นอายกลิ่นอายของมัน ผมมีกระเป๋าที่เป็นผ้า canvas นะครับยี่ห้อดมเก้ใครรู้จักบ้างดมเก้หรือดมขี้นะดมเก้หรือดมขี้ที่เขาเอาไปใส่กล้องผมมีเป็นรุ่นแว็กนะซื้อกระเป๋ามันจะแถมแว็กมาหลังจากที่เราอ่า เอาแว็กเนี่ยไปทากระเป๋าที่เป็นผ้า canvas เสร็จปุ๊บเอาไดร์เป่าผมเป่านะให้เนื้อให้เนื้อแว็กมันซึมลงไปในผ้า แล้วผ้ามันจะมันโอ้โหสวยมาก โอ้สวยเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปจะเอาไปถ่ายรูปให้ดูนะ กระเป๋ากล้องถูกต้องครับ ดมเก้นะ แต่ผมเรียกมันว่าดมขี้นะ กระเป๋ากล้อง ผมมีอยู่เป็นผ้าเป็นผ้า canvas แล้วก็ทาแว็ก มันจะแถมตลับแว็กมานะ ทา พอทาเสร็จปุ๊บมันจะกันน้ำได้นะครับ กระเป๋ากล้อง โอ้คลาสสิกมาก สีน้ำตาลด้วย เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู สวยงามมาก ก็เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวผ้า canvas นะครับ ทาแว็ก ว่าเป็นอย่างไรนะ ว่าเป็นอย่างไร มันอาจจะไม่ใช่อ่า ต้องบอกก่อนว่าอย่าเอาไปเทียบกับเทคโนโลยีนะปัจจุบันนะ ที่เป็นพลาสติกนะ พลาสติกเคลือบนะ อย่าไปเทียบกัน มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้พวกนั้นคือ มันก็เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ มันเพิ่มอะไรเพิ่มความสะดวกให้เรานะครับ เพิ่มความสะดวกให้เรา แล้วก็กันน้ำได้แน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตราบใดที่ผ้าไม่เหนียวซีลไม่ร่อนท่านก็ใช้ไปเถอะนะ แต่ถ้าสมมุติว่าท่านจะกลับมาสู่ยุคเก่าก่อนยุควินเทจนะ ท่านต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ นักรบย่อมมีบาดแผล การใช้งานมันต้องมีบ้างแหละนะ มันต้องมีรั่วบ้างมีซึมบ้าง นะ แต่ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์นะ เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเต็นท์ปั๊บเต็นท์ ยู เอส เนี่ยที่ผมใช้เนี่ย แค่กางเฉยๆยังไม่มีพ็อปอะไร ผมว่ามันก็ดูเท่แล้วนะ มันดูเท่ มันดูแตกต่างจากเต็นท์ เขาเรียกว่านะ มันดูแตกต่างจากเต็นท์พลาสติกในยุคนี้นะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมไม่ได้บอกว่าเต็นท์รุ่นใหม่ไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าถ้าถ้าท่านอยากได้ feel ได้กลิ่นอาย วินเทจสงครามคลาสสิกก็ต้องลองหามาใช้ ตอนนี้ผม อัพเต็นท์นะไปเล่นเป็นตัวเต็นท์ผ้า canvas นะครับ นี่ผมมี Kodiak เดี๋ยวผมจะต้องหาเวลาออกมากางบ้างนะครับ แต่ Kodiak ผมยอมอแต่ยอมรับนะครับว่าตัวที่เป็น canvas เนี่ยสำหรับผมนี่ใหม่มากนะ ใหม่มากๆ ผม เนื่องจากว่าหนึ่งอะผ้า canvas มันมีราคาสูงมากนะ เต็นท์ canvas ราคาสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยแบบว่าเขาเรียกว่านะ ผมก็พอจะมีเงินบ้างนิดๆหน่อยๆที่เก็บหอมรอมริบนะ ก็ไปซื้อตัวที่เป็นเต็นท์ Kodiak เป็นผ้า canvas มาใช้นะครับ แต่ว่าเวลาการที่จะเอามาใช้โดนแดดโดนฝนหรืออะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึกเสียดายนะ เพราะราคามันค่อนข้างสูงนะครับ ตัวที่ผมสั่งนำเข้ามา Kodiak จิ๋วนะ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสจะกางให้ดูนะ ตัวนั้นผมสั่งเข้ามาตกรวมค่าขนส่งประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ แต่สำหรับท่านที่สั่งไม่เป็น ศูนย์ไทยมีขายนะ ราคาประมาณ หมื่นแปดพัน <laughs> พร้อมรับประกันนะอาลืมไป ของผมก็คือไม่มีประกันนะ ไม่มีประกันนะครับ แต่ถ้าซื้อของศูนย์ก็จะมีการรับประกันนะ ซึ่งราคาก็อาจจะสูงเป็นเรื่องปกตินะ เป็นเรื่องปกติ แต่ผมบอกก่อนนะว่า เต็นท์หมี Kodiak made in China จีน จีนแดงนะ จีนแดง เกิดที่อเมริกา แต่ว่าไปคลอดอยู่ที่จีนนะครับ แล้วก็ส่งกลับไปที่อเมริกาแล้วเอาไปขาย พอไปขายที่อเมริกาผมก็ตามไปซื้อที่อเมริกา แล้วก็ส่งกลับมาที่ไทย โคตรวุ่นวายเลยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเล่นเต็นท์ Kodiak นะ ทรงที่เป็นเหมือนกับกลาง ทรง Kodiak ตอนนี้มีข่าวออกมาว่ามันผลิตจีน แล้วปรากฏว่าอะไรเกิดขึ้น พี่จีนก็ก๊อปปี้สิครับ <laughs> พี่จีนก๊อปปี้นะครับก๊อปปี้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ Kodiak นะเต็นท์ Kodiak Canvas นะครับถูกก๊อปปี้โดย พี่จีนเรียบร้อยแล้วนะครับลองเข้าไป search หาในเว็บ Alibaba นะครับมีขายแต่ราคาเป็นอย่างไรผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะครับ ซึ่งเป็นเต็นท์ canvas อีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมคิดว่ากางง่ายนะกางง่ายมาก ไปดูตัวเดี๋ยวหลังจากที่ผมไลฟ์สดจบแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับให้ท่านไปดูนะครับ นอกจากจะกางง่ายแล้วเก็บง่ายนะครับกางง่ายเก็บง่ายผมให้เลยกางเต็มที่ไม่เกินสิบนาทีนะครับเก็บเต็มที่ไม่เกินสิบนาทีนะครับ คือท่านไม่ต้องรู้เทคนิคการเก็บหรอกนะ ไม่ต้องซ้อมด้วยเก็บแบบตาม step เลยกางครั้งแรกเก็บครั้งแรกผมว่า สิบนาทีไม่เกินนะเพราะส่วนใหญ่คนรีวิวเต็นท์ส่วนใหญ่จะรีวิวอะไร รีวิวแต่ว่า เต็นท์กางเร็ว กางเร็วมากโอ้โหกางเร็วสุดๆไม่กี่นาทีนอนได้เลย แต่ เวลาเก็บ ครึ่งชั่วโมงเก็บก็ยังไม่เสร็จ <laughs> เออก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเข้าไปดูนะครับทิ้งลิงก์ให้แล้วเข้าไปดูนะ เป็น Kodiak จิ๋วนะ Kodiak จิ๋วนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเป็นอย่างไรอ่ะ แล้วเดี๋ยว ตอนนี้ผมฉีดตัวเต็นท์ไปเรียบร้อยแล้วบางส่วนนะผมจะฉีดเฉพาะตรงที่เป็นจุดที่เขาเรียกว่าจุดที่มันรั่วเมื่อวาน สำหรับคนที่ตามผมนะจะรู้เลยว่ามันรั่วอย่างไรผมจะฉีดตรงบริเวณตรงที่รั่วนะไอ้ตรงไหนไม่รั่วผมจะไม่ฉีดแล้วหลังจากฉีดเสร็จปุ๊บผมจะทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วคาดว่าเย็นนี้ผมว่าฝนน่าจะตกอีกสักรอบหนึ่งนะ ผมจะได้เทสเลยว่าไอ้ตรงที่ผมฉีดเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อว่าฉีดอ่ะเดี๋ยวตามไปดูนะครับเดี๋ยวตามไปดูให้เห็นกันจริงๆแม่ นี่มาละ นี่เต็นท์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  ตัวนี้นะ เห็นไหมเนาะนี่ มันอาจจะไม่ค่อยชัดบริเวณตรงนี้นะครับท่าน บริเวณตรงนี้ ที่มันอ่าเมื่อวานนี้ที่ว่ามันมันมันซึมนะผมผมมาเช็คดูแล้วใช่มันมีผ้ามันมีผ้าตัวนี้ที่มันเป็นแบบว่าเหมือนมันเป็นรูๆนิดนิดนึงนะ เออมันก็เลยอาจจะทำให้น้ำมันเข้าซึมเข้าไปนะเดี๋ยวผมจะฉีดบริเวณตรงนี้จริงๆอยากลงแว็กนะแต่ไม่เป็นไรหรอก เรามาฉีดกันแล้วกัน เขาบอกฉีดประมาณนี้ฉีดไป หลังจากที่ฉีดแล้วท่านจะเห็นว่าผ้ามันจะเข้มขึ้นนิดนึง นะเข้มขึ้นนิดนึงแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฉีดไปแล้วถ้าพอมันแห้งมันก็จะ อะไรนะพอมันแห้งปั๊บมันก็จะได้ ผ้ามันคงไม่เสียหรอกเนาะ แต่เปลืองชิบหายอะเปลืองมากกระป๋องหนึ่งผมว่าฉีดทั้งเต็นท์ไม่ได้หรอกเราฉีดเฉพาะตรงที่เราจะซ่อมก็พอละนะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมทิ้งไว้สิบสองชั่วโมงนะครับหลังจากทิ้งไว้สิบสองชั่วโมงแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดีให้ดูอีกทีหนึ่งว่าใช้งานได้ดีหรือไม่ดี กับกล้อง แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ ซึ่งราคาจริงๆมันก็อย่างที่ผมแจ้งแหละน่าจะไม่ถึงร้อยนะน่าจะไม่ถึงร้อย ก็สามารถที่จะซื้อติดหากันเอาไว้ใช้แต่ว่าอย่าไปคิดว่ามันใช้แล้วมันจะแบบโอ้โหเทพเลยแบบพ่นเสร็จปุ๊บกันน้ำได้เลย เปลี่ยนจากเต็นท์ที่เก่าเหนียวร่อนแล้วกลับมาใช้งานได้ปกติผมว่าอย่าไปคิดถึงอย่างแบบนั้นเลยเอาแค่ว่าพกติดเอาไว้เวลาไปแคมป์ฉุกเฉินแล้วกันนะฉุกเฉินเผื่อกรณีว่า อ่ามันมีรั่วมีซึมตรงไหนบ้างเราก็สามารถที่จะแบบเอ้ยรู้ทันนะเราก็เอามาซ่อมก่อนอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ก่อนจะจากกันไป มีขายที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ เดี๋ยวดูก่อนมันกี่ซีซีหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมผมว่า พ่นไฟชีตแค่ พ่นไฟชีตนะ กระป๋องหนึ่งพ่นได้อย่างมากไม่เกินหนึ่งตารางเมตรหรอกผมคิดว่านะ หนึ่งตารางเมตร ถึงไหมอาจจะเกินนะแต่ผมคิดว่าถ้าไปซื้อไปพ่นไฟชีตไม่คุ้มแน่นอนนะ ไม่คุ้มแน่นอนนะเปลืองเกินไปนะครับ พ่นติดไว้พ่นซ่อมเฉพาะจุดนะซ่อมเฉพาะจุดเท่านั้นเองอ่ะโอเคดูไลฟ์ผมจบแล้วก็ไปหาตามล่าหาได้เลยที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับจะเป็นประมาณนี้อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตนะผมพ่นไปแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนตากแดดให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวยังไง ได้ความอย่างไรจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ Camping Talk กับพลพัฒน์วันนี้ขอลาไปก่อนยามเที่ยงเที่ยง เข้างานพอดีไปแล้วครับสวัสดีครับ